สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า สาวนุมาถึงร้านยาแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเอายาก่อนนะคะนะคะ เอากุญแจรถอยู่ไหน โอ้โห จอดรถตรงนี้ก็ได้แค่สองชั่วโมงนะคะ พี่น้องคะ ต้องเขียนต้องห้ามจอดเกินสองชั่วโมง แล้วก็ต้องเออ เขาเรียกอะไรเออตั้งตั้งเวลาด้วยนะคะ ถ้างั้นได้โดนปรับตังค์สาวหนูเคยโดนแล้วห้าร้อยค่ะห้าร้อย <laughs> ลืม กฎหมายเราก็ไม่ค่อยจะรู้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ร้านยาค่ะถ้าสาวหนูจะให้ดูนี่ชื่อร้านยา ค่ะ นี่ นี่ร้านยา มียาด้วย แอปเพรน อืมแอปเพรน แล้วก็ นี่สเปรย์ นี่ตัวยอด อันนี้ ต่างกันตรงไหน อันนี้เป็น จมูกนะคะพ่นจมูก
Först började batteriet ringa så då har vi fått flytta med laddaren hit.
อันนี้ทำแผลนะคะ เมดิเครม เสร็จแล้วค่ะ โอ้ยพี่น้อง ยากะแพงแพงค่ะ ยาแก้ไอขวดหนึ่ง ยาแก้ไอขวดหนึ่ง พันกว่าบาท <laughs> คิดอีกแล้วสาวหนู คิดอีกแล้วสาวหนู <laughs> ขวดหนึ่งพันกว่าบาทนะคะ <sighs> ไปค่ะ ไปต่อค่ะ พี่น้องจ๋า <laughs> นี่นี่สายนูชิโชนะคะอุ้ยอันนี้ อันนี้นี่นี่ค่ะ ต้องตั้งเวลาเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าถ้างั้นโดนนะคะห้าร้อยนะคะ <laughs> พี่น้องคนละพันกว่าบาท เดี๋ยวสายนูชิโช <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไปดูว่าขวดขนาดไหน ยาค่ะ ยาแก้ไอพันกว่าบาทค่ะพี่น้องค่ะ แพง ห้าร้อยมิลลิกรัมพี่น้อง พันกว่าบาทค่ะ พันกว่าบาท <laughs> เอาไปค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ พี่น้องจ๋าโอเคค่ะ นะคะสวัสดีค่ะ